Giờ rồi nữa giờ để nó lại cũng tao tuân chỉ này giờ họเก็บ Free Fire nóกูตื้อtuân chỉ này rồi tao lúc mà phải nó
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อ เป็นตำนาน
lúc mà phải nó กูตื้อtuân chỉ này rồi lại thì màกูรักมูใจกูชุ่มสายตัวแล้วนี่ใจแต่ฉันกูรักมูจอนไปหมูสุกิจกรรมเชียเมื่อจะน้องๆเลยแต่ที่เราก็บอกก็ช่องกินทูไว้ก็ฉีดรักมูสุ่มกิจกรรมเชียไปใช้ชอนี่เดี๋ยวก็สุ่มนะกูรักมูสุ่มใช้ผลไล่นะตอนนั้นสิเลยเดียว หนึ่งยาจ้า ลูกสองความนะยะ ลูกสองความอ๋อมาได้ยะหนึ่งคนหนึ่งมั่ว โอ้ด้านนั้นก็กันนะ ลูกตู้สุ่มแล้วนะยะ มีอยู่หนึ่งโอ้ยจะแค่ตอนนี้จะ เลิกกับอยู่อีกอย่างเอาสู้อะไรจะเนี่ยยะโอเคช่วยจ้านะ ไล่เปซ จะนอนจะฉีแล้วมันจะละมุนอีกเต็มจีใช่ ไป หมุนอีกเต็มจีใช่ปะไล่โอ้โห อยู่สามารถมันจะน่าจะมันเปลี่ยนขึ้นแล้วนะยะโอเค โอ้โหไม่ได้ พูดใจ เลือกทั้งหมดเลย แลกเปลี่ยนอีกชิ้นใช่โอ้อะไรที่เด่นบานน้องสิท่า โอ้ ไม่ยอมนะ กูไม่ยอมนะอย่างนี้ ไม่ออก ไม่ยอมนะอย่างนี้ มาแล้วสิเออสัตว์เอ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง100 1,300ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ขออีก พอแล้ว โอ้ ไม่ธรรมดาอย่างนี้โอ้คุ้มค่าเด้อ ไตผาลูกแผ่นยะ ช่วยจ้าจงเสียกันเออหลายแก่นะ แต่ฉันนี่ยาวว่า ธรรมดากูไม่อยาก ออผาไปปัวแต่ฉันกูช่วยอีผาปัวตันใดอีผาแต่มันจีลูกแผ่นโอเคช่วยจ้า ไป หมูใช้ชีวิตของหลังวันของมันไม่ได้จริงนะยะ โอเคครบแล้วนะครบเลยจะเป็นหมุนใจนะอยากเป็นหมุนใจนะคือที่พุ่งยิงนะจงเชื่อชับเลย จุบอยากได้จีปเตาเนี่ยของน้องหนึ่งชุดที่จับพอเนาะโอเค สังเกตแต่ห้องแต่งตัวนะของเราจุบได้จีดีนะแต่ฉันใจเจ้าของเนาะจ้ะ บัตรเปลี่ยนชื่อ อ่าฮะลูกแก้ว ลีลา นั่นไง ดูดิ โอเค Peb mus saib li las na, lub xoom khuam na. Li las, saib li las ua ntej yom. Ok, lub li las nyob qhov twg lawm? News นั่น โอ้โห ยังโหด ยังโหด โอ้โห ยังโหด ดูดิ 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 ลีลาไก่ เอาลีลานี่ไปเปลี่ยนซะ โอเค ฟรีสไตล์ โอเค โอ้ โน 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 เดี๋ยว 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 ดูก่อน ดูก่อน เอาสองกระบอกเลยนะ ไปดู โซดิ โซดูดิ จะบอกนะไม่มีใครมา เฮ้ย เหลือสองคน Ok, review rab lub xov no ces tsuas xaus li no xwb na yom. Ua tsaug ntau sawv daws na, mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video na, sib ntsib dua yom.